เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบเนียงหนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สนับสนุนโดย ข้าวตรานกกระเรียน อร่อย ประหยัด คุ้มราคา สนใจโทร 0895279933 สนับสนุนโดยไทยเชฟเขย่าคลุกโรย เข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะ หาซื้อได้แล้วที่ไทยเชฟออนไลน์ Shopee Lazada และร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป
มาแล้วจ้าท็อปกี้ขยี้ข่าวครับในวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับกลับมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านและสวัสดีพี่ท็อปด้วยครับนะฮะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ มาจัดรายการหรือมาขายประกันฮะ
มาขายประกันได้ไม่ใช่สิ มาช่วยเขาเดินหาเสียง
อ๋อเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้ตลอดเส้นนี้เลยนะวันนี้
ทำไมหาเสียงกันเต็มไปหมดเลย
คือมันก็เลยแบบโอ๊ยอีก2 วันเองนี่หว่า
ก็เตรียมรู้เรื่องหรือยังว่าวันอาทิตย์เนี้ยเลือกตั้ง
เอาจริงๆนะตอนแรกอ่ะคือรู้แหละเลือกตั้งแต่ไม่รู้อาทิตย์นี้
ไม่รู้ที่ไหนอะไรยังไง
คือรู้แต่มาดูไม่รู้ว่าคือวันอาทิตย์นี้แล้ว
อาทิตย์นี้แล้ว
อีก2 วันนี้แล้วนะคุณผู้ฟังไอ้เราก็เลยแบบทำไมมันชุมๆกันจังวะ
ใช่ นะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวเมื่อกี้เอ้าวันอาทิตย์นี้แล้วดีกว่า
วันนี้ อาทิตย์นี้แล้วนะฮะ นะครับแล้ว
คนเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็กลับบ้านไปเลือกกันงี้ไหม
เขาก็ไปเลือกกันก็คือมีเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้ว
อ๋อใช่
แล้วก็มีถ้าเกิดว่าใครไม่ล่วงหน้าก็เดินทางกลับต่างจังหวัดก็สมัครใจที่จะไปอาทิตย์นี้ก็ไป
ก็มีนะแต่คนไป ก็เห็นว่าได้2-3 พันปีนี้ <laughs> คือหมายถึงว่าเขาสนับสนุน
ได้ค่ารถเหรอ
ค่ารถกัน
ค่ารถ ได้ค่ารถ จากเจ้านายอะไรเงี้ยเหรอ
หิวค่าเจ้านายสนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง
เจ้านายใจดี เจ้านายใจดีก็อ้างกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนให้ทุกคนใช้สิทธิ์ ก็เลยว่าแบบ
นะฮะ
มีค่ารถกลับไป
นะฮะ
ชอบจังเลยมา
อ่ะโอเคมาทักทายกันก่อนเลยจ้า
ทักทายนะครับทุกคนเลยนะครับที่ส่งข้อความมาตอนนี้มาเร็วๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋านะครับเข้ามาที่
จ้าปั๊บ
YouTube ได้เลย
คือเดี๋ยวเราต้องอ่านข้อความเร็วๆเพราะว่าบางคนอ่ะคิดว่าเดี๋ยวเราเข้ามาตอนท้ายๆ
ใช่ถึงบอกไงว่าเนี่ยรีบไปแล้วเลยนะครับนะป้าแป๋ว
มีป้าแป๋วก่อนคนแรกเลย
ใช่จ้าสวัสดีครับป้าแป๋วนะฮะสวัสดีพี่ท็อปและน้องกี้ด้วยนะจ๊ะนะครับมาแล้วนะครับท่านแรกเลยจากลาดพร้าว101แยก6นะครับต่อมาด้วยคุณนาย Travel Around Thailand ยกมือทักทายมาด้วยเช่นกันพัฒนาการส่งเสียงมาแล้วครับสวัสดีค่ะดีเจพี่ท็อปจากพี่จินพอเพีย
ท่าข้ามก็มากับน้องนาค่ะมาแล้ว
สวัสดีครับพี่ท็อปและน้องกี้ขยี้ข่าวมาแล้วทักทายอุ้ยอันนี้จองที่ยังเนี่ย
อะไรนะ
จองที่ยังเนี่ย
ในสีน้องนา
จะได้ไปแกะปูให้หน่อยสิ
ใช่ถูกต้อง
ป้าแป๋วนี่จองแล้วโอ้ป้าแป๋วจ้าแกะปูเป็นเปล่า
เดี๋ยวจะมาประกาศรายชื่อว่าใครจองบ้าง
ว้ายนะครับพี่หมวยมาแล้วด้วยนะครับนะอยากดีเลยผมจะได้เล็งหน่อยว่ามีใครจะแกะปูให้กินบ้างได้ไหม
ฮะ หมวยนี่ไงหมวยเนี่ยจองแล้ว
ไม่เอา
ฮะ
<laughs> ลักษณะเราดูแลตัวเองให้ได้ก่อน
เหรอ
คราวที่เราที่ไปเขาใหญ่ผมยังจำภาพติดตาได้เลยนะ
ฮะ
นั่งดูคอนเสิร์ตตอนจบอะ แล้วก็นั่งดูแล้วก็หลับ
หลับ
<laughs> คาโต๊ะอะ
โอ้ตายแล้วเอ็นดู
แล้วก็มีคุณแม่ซึ่งผ่านวันเกิดหมาดๆเลยน้ำหูน้ำตาไหลเช็ดน้ำหูน้ำตาไหลอยู่ข้างๆ
ฮะ ฮะ
ไม่ได้สนใจเลยกูหลับซะอย่างเดียวเลย
ดีดีฮะ
ต่อเลยด้วยนะครับนะคุณพี่พิสมัยชัยป้อมนะครับนะทักทายมาจากเกาหลีทักทายพี่ท็อปด้วยค่ะแล้วก็โอป้าวันนี้มาสายเรามาแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วก็พี่สุรัตนาสวัสดีค่ะบอกแชร์ให้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะครับพี่ท็อปและน้องกี้แชร์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนะจากนะพี่สุรัตนาแล้วก็น้องจิ๊บก็มาแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ท็อปแล้วก็เฮียกี้วันนี้เฮียกี้มาสายไปช่วยเขาหาเสียงมา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีจากคุณศรีระดามาสวัสดีค่ะนะบอกว่าแชร์แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยครับน่ารักมาก
สายน้ำก็มาค่ะ
ๆมาแล้วด้วยเหรอคนเนี้ย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วฉันเห็นข้อความอยู่นางมา
อุ้ยตายแล้วนะฮะนี่สวัสดีพี่ท็อปน้องกี้ขยี้ข่าวมาแล้วมาแล้วจริงด้วยจากลำลูกกาของสอง
ใช่ นะคุณพ่อพิสิทธิ์ก็มาแล้วนะฮะดูบนทีวีจอยักษ์ใหญ่นะฮะ 360 นิ้ว
<laughs> อันนั้นก็ใหญ่ไป
ฮะ
โอ้โหรอบทิศทางเลยด้วยนะ
กลัวไม่เห็นกลัวไม่เห็นลูกชาย
กลัวไม่เห็น เลยเห็นแบบแนวหน้าและแนวหลังก็เลยมาเป็นแบบ360องศาเลย
เออ อืม
กล้องเรายังถ่ายได้แค่แนวเดียวครับพ่อครับนะฮะเอาแนวปกติก็พอนะฮะทักทายคุณท็อปและลูกชายจากพ่อวิสิตด้วยนะครับ
อ่าฮะ สวัสดีคุณแจ็คกี้ KTFC ด้วยฮะ
สวัสดีจ้าสวัสดีคุณท็อปและคุณกี้ด้วยนะคะรอฟังขยี้ข่าวครับได้ความรู้ด้วยเล่าข่าวไปด้วยสนุกดีนะครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ใช่แล้วแล้วมีคุณสุวิทย์สุดแสวง
สวัสดีครับคุณสุวิทย์สุดแสวงด้วยนะจ๊ะที่มาทักทายการป้าเผาก็มาแล้ว
อ่า
สวัสดีทุกๆคนพี่น้องชาวด้อมคนลูกทุ่งด้วยนะจ๊ะ
ครับคุณสุวิทย์นี่ฟังอยู่แถวลำลูกกานะฮะ
อ๋อเหรอใกล้ๆกับแถวแถวพรประจักษ์เนี่ยเหรอ
ใช่นะฮะ
ไม่ใช่เอกปลอมตัวมาใช่ไหม
ก็อาจจะมีโอกาส
<laughs> อันนี้แซวเล่น
นะฮะสวัสดีป้าแตมจากหนองจอกด้วยนะฮะคุณสุกัญญา
นะ สวัสดี นี่ป้าแต้มหนองจอกแล้วก็ป้าตุ๋ยด้วยเหมือนกันบอกว่ามาแล้วจ้า
จากพี่จิ๋มพระนั่งเกล้าสวัสดีดีเจทั้งสองคนคุณวิชาญทองลิ้ม
สวัสดีครับผม นะ
สวัสดีดีเจทั้งสามคน
เดี๋ยวสองคนสิ
อะไรอีกคนหนึ่งใครวะ
ถ้าสามคนอีกคนใครวะ
ใครนี่ก็
ใจคอไม่ดีเลยเล่นแต่เช้าเลย
<laughs> สวัสดีคุณทอสพี่ชัยด้วยนะ
สวัสดีด้วยครับผมนะเลยจากคุณทอดพิชัยนะฮะมาทักทายกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข่าวสารดีๆยังไม่ทันเริ่มเลยนะฮะขอบคุณสละ
นี่มีคุณกัญญานะฮะบอกว่ารถหาเสียงนะฮะ
คานอยู่ใช่
คลานอยู่รถติดมากเลยค่ะ
ช่วงนี้ คือไม่ว่าหรอกเข้าใจพี่มันโค้งสุดท้ายแล้วแต่เอาว่าชั่วโมงเร่งด่วนอะรบกวนพี่ชิดๆข้างทางหน่อย
เข้าใจ หรือวิ่งไปตามเลน วิ่งไปตามรถก็ได้ไม่ต้องช้ามาก
<laughs> ชั่วโมงเร่งด่วนพี่อย่าเพิ่งไปอยู่ในแถวเลนกลางพี่ชิดซ้ายหน่อยหรือว่าชั่วโมงเร่งด่วนก็เอาแบบคนเดินก่อนรถอย่าเพิ่ง
เออ อะไรอย่างงี้
ครับผมมาต่อด้วยคุณหนุ่มอ่านเมืองเลยด้วยนะครับนะทักทาย Friday Morning ด้วยนะครับนะจากบางบัวทองวันนี้อากาศ
มาแล้ว นะฮะ
28 องศาเย็นหน่อยๆฝุ่น PM 2.5 ก็มาเหลืองๆเลยมั้งเนี่ยเหลืองๆส้มๆหรือเปล่า125ไมโครกรัมเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ไม่แน่ใจเนอะว่ามากหรือน้อยยังไม่ได้เช็คเหมือนกัน
อืม นะฮะอ่ะ
แล้วก็ยังมีจากไหนเนี่ยคุณวิจารณ์ทองลิ้มแล้วพี่หนูพินพี่สุรัตนาเรียบร้อยแล้วเลยนะฮะคุณศิรดานะฮะ
ครบแล้ว มาแล้วครบทักแล้ว
แล้วก็คุณอะไรเนี่ยคนึงนาคน้อยนี่สวัสดีค่ะจากอยุธยาฟังชัดเจนดีเลยด้วยนะครับจากคุณคนึงนี่เลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
คุณสมพิษยางสูงนะฮะบอกวันนี้วันศุกร์ขอให้สุขทั้งวันเลยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วก็คุณซัมซุงหรือคุณนุสวนมะพร้าวนะฮะนี่สวัสดีคุณท็อปและคุณกี้นะครับจากคุณนุเลยด้วยนะคุณนุสวนมะพร้าว
อืม
นะโอเคครบเรียบร้อยแล้วมาเลยจ้า
อ่า
ข่าวแรกของเรา
ข่าวแรกของเรานะฮะเป็นเรื่องราวของแกมีความฝันไหมที่อยากจะเดินทางรอบโลกสมมุติว่า เราไม่ได้มีตังค์มากแต่อยากจะไปรอบโลกแต่ประหยัดงบแกคิดว่าจะทำได้ด้วยวิธีการอะไร
มันจะลำบากไหมอะ
ไปประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศโน้น
ถ้าลำบากก็อยู่บ้านก็ได้ <laughs> ผมไม่ไปก็ได้
สมมุติประเทศนู้นประเทศนี้สมมติว่าคนเขาอยากจะไปเที่ยวแต่มีงบน้อย
งบประหยัด
งบประหยัดแต่ว่าอยากจะไปทุกประเทศ
อยากไปรอบ แต่รอบโลกนี่ไม่ได้ใช้เงินน้อยๆนะ
ใช่ นะฮะ
เป็นแสนนะ
จะไปครั้งหนึ่งก็แสนสองแสนอะไรอย่างนี้นะ
ผมใช้คำนี้เลย รอบโลกนะเอาแค่ค่าตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวเนี่ยนะก็
แล้วค่ากินค่าอะไรอีกนะที่พักอีกอะไรอย่างนี้
เออแล้วก็แบบลอยละล่องไปเรื่อยเปื่อยเลยอ่ะทำไงอ่ะ
ล่าสุดนี้ มีนักเดินทางฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นนักเดินทาง
เฮ้ยแล้วได้ตังค์ยังไงวะ
เป็นนักเดินทางสาววัย34ปี
แล้วหนูได้ตังค์ไงอะลูก
เธอบอกว่าเธอมีความฝันที่อยากจะเที่ยวรอบโลก
ไปสิลูก
แต่ว่ามีเงินน้อย
อ้าวแล้วหนูทำไงอ่ะ
แต่วันนี้เธอสามารถทำความฝันเธอได้เป็นความจริงแล้ว
ทำไมหนูทำ OnlyFans เหรอลูก
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
โดยเธอบอกว่าเธอมีเคล็ดลับกินฟรีมีไกด์ท้องถิ่นฟรีแนะนำที่เที่ยวพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเธอสมัครเปิดแคมเปญแฟนชั่วคราวทุกประเทศทั่วโลก
เฮ้ยทำได้เหรอ
เอาก็เปิดสิสมมติฉันจะไปอันนี้ฉันสมัครแฟนเป็นแฟนกับฉัน7
เฮ้ยทำได้เหรอ
วัน
เฮ้ยทำได้เหรอ
เออเอาก็ไม่รู้
ไม่รู้ก็รู้ถ้ารู้ทำนานแล้ว
ก็นี่ไง อันนี้นางทำแล้วนี่
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยดีว่ะ
ใช่ นางบอกว่าทุกครั้งที่เดินทางไปประเทศในใหม่ๆเนี่ยเธอจะเริ่มเปิดแอปหาคู่แอปหนึ่ง
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็คุยกันฉันจะไปตรงนี้นี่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 แล้วก็พาฉันไปเที่ยวหน่อยสิพาฉันไปกินตรงนี้หน่อยอะไรมีไกด์มีอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนกัน
อ่า อ่า เฮ้ยได้เหรอ
ในช่วงที่เธอนางอยู่ที่ตรงนั้น
โห
แล้วพอเสร็จแล้ว bye bye ไปก่อนนะ
นี่เขาเรียก ว่ามาถึงถิ่นของแท้เลยนะ
อ่า
ได้ชิมอาหารครบทุกอย่าง
ใช่
ชิมไปหมด <laughs> อยากเห็นหน้าน้องเขาเลยอ่ะ
ก็ต้องสวยเขาอาจจะต้องสวยประมาณหนึ่งแหละ
เฮ้ย
เอ
จริงเปล่า
อ นะฮะเธอบอกว่าเธอรู้จักผู้ชายท้องถิ่นทั่วโลก เป็นแฟนชั่วคราว
<laughs> มีผัวทั่วโลก
ที่พาฉันไปเที่ยว
อ่า
ไปกินแล้วก็ทำอาหารให้กินแล้วก็แบบเขารู้เป็น
อ่า
local อะว่า
อ่าเบิ้ลบ้านเลยเข้าถึงถิ่นท้องถิ่นจริงๆ
สมมุติว่ามากรุงเทพแกต้องพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง
อ่าถ้ามากรุงเทพนี่เข้าคลองเตยเลยนะ
อ่า
อ่านี่กรุงเทพแท้ๆเลย
อะไรเงี้ยนะฮะ
เข้าเป็น local เลยเดี๋ยวเราคลองเตยก่อนเลย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะเลี้ยงอาหารเธอก็ไม่ต้องจ่ายไง
<laughs> เอาแน่สิ อ่า
ค่ารถผู้ชายก็มีรถก็มารับเธอไป
ครับ ครับ
มาส่งที่สนามบินอะไรเงี้ยเธอบอกว่าเสียแค่ค่าตั๋วอย่างเดียวส่วนค่ากินค่าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือแบบว่าให้
อืม
แฟน
ให้ผู้ชายเลี้ยงอะแหละ
ให้แฟนชั่วคราวเนี่ยเลี้ยง
เออ
นี่เธอทำให้เธอบอกว่าประหยัดค่าเที่ยว
คือคิดขำๆเนี่ยมันก็ดูตลกดีเนอะมันก็ดูน่ารักดีนะมันก็แบบว่าเออดีนะมีผัวเอ้ยไม่ใช่มีแฟนทั่วโลกเลยเออน่าสนใจนะเฮ้ยแคมเปญนี้น่าสนใจว่ะ
เออ อ่า เธอบอกว่าส่วนใหญ่จะคบกันประมาณ1 สัปดาห์แล้วพอเธอลาไปก็เลิกกัน
ก็ใช่อะสิ 7 วันก็ไปสิวะอยู่ทำไมอะ
เออก็ไปกันซะแล้ว
คือด้วยความที่ไม่ได้เล่นแอปหาคู่ไงก็เลยเออไม่รู้ว่าเออวิธีนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า
อันนี้เธอก็บอกว่าเอามาแต่ว่าอันนี้เธออาจจะไม่ได้เป็นสามีกันก็ได้ไงสามีภรรยาก็ได้เป็นแฟนไงแฟนเดย์ไง
หรือเพื่อนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้แบบว่าสำหรับอะไรอย่างงี้กันแค่แบบว่า
อ่าใช่
puppy love
เออ
ได้มีได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ จะเอาแท็บเล็ตไปสิเดี๋ยวฉันสมัครแอปหาคู่ให้
<laughs> ไม่เอากลัว
เมียไม่อยู่
มันจะกลับมาแล้วไงไม่ทันไง
เอามันจะกลับมาแล้วเหรอ
อีน้องนี่ต้องใช้เวลาถึง7 วันเนี่ย
เอาเหรออ่ะเดี๋ยวฉันไป message ไปบอกมันก่อนบอกว่าเดี๋ยวมาเมื่อไหร่บอกล่วงหน้า
เฮ้ยมาเมื่อไหร่มาไทยบอกกูหน่อย <laughs> อันนี้กำลังคิดอยู่เลย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าจริงๆนะมันก็แอบอันตรายคือ
อ่ะก็ไม่รู้ไง
มันก็เป็นเขาเรียกว่า Gen อะไรนะ Gen Z เหรอ Gen Z สมัยนี้บางทีเขาก็คือจริงๆผมก็ชอบนะ
เออ อืม
คือมันมองโลกให้สวยงามดีอ่ะบางทีมันคิดมากรู้มากมันก็เครียดแล้วมันก็ทำให้เรามองโลกแบบที่เปลี่ยนไปแต่ว่าอย่างที่บอกด้วยความที่เขาอายุยังเป็นด้วยความที่เขาเป็น
อ่า
Gen Z อยู่เขาก็ยังมองโลกแบบสวยงามอีกมุมหนึ่ง
อืม อ่า
มันก็น่ารักดีแต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าระวังในเรื่องความปลอดภัย
อ่า อ่า หรือเผื่อไปเจอแฟนคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพาไปที่อะไรอย่างเงี้ย
ไป ทุบตายห้านอยู่แถวไหนก็ไม่รู้พ่อแม่มันจะไปตามอยู่แถวไหนอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกคิดแบบนี้ตลอดมันก็ทำให้ชีวิตนี้มันเดินทางไปไหนไม่ได้
อ่าใช่
แต่อย่างที่บอกว่าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไปเถอะแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
อืม
นะมันก็เป็นโลกของแบบชาว Gen Z
อ่าใช่แล้วนะฮะอ่ะ
แต่เดี๋ยวจะไปลองเปิดแอปหาคู่กัน
เอาเหรอดีหรือมาก
แล้วเดี๋ยวจะไปหาพยายามเปิดไอ้ตัวนี้แหละมาเมืองไทยเมื่อไหร่
อะไร
<laughs> แต่เห็นมันมาแถวๆญี่ปุ่นเฮ้ยไกลเลยเว้ย
เออใกล้แล้ว
เฮ้ยอินโด
กวักมือเรียก
เฮ้ยไกลเลยเว้ยอินโดแล้วเว้ย
แวะมาเลเซียหน่อย
มาเล โอ้มาเลเซียเอาเราไว้ตั้งโอ้โหกูข้าวเช้าข้าวเย็นเลยตอนนี้ <laughs> เผื่อมันจะปัดมาแถวๆนี้บ้าง
นะฮะอ่ะ
นะ
นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับข่าวแรกของเราเอามาเมาส์กันนะฮะเรื่องราวของสาวนักเดินทางเผยเคล็ดลับทั่วโลกใช้เงินนิดเดียว
ใช่ครับ นะฮะกับข้าวตรานกกระเรียนเลยด้วยนะครับอร่อยประหยัดคุ้มราคาข้าวตรานกกระเรียนสนใจครับสั่งซื้อโทรได้เลยที่เบอร์
อืม
0895279933 ย้ำนะครับ 0895279933 ช่วงเดือนกุมภาพันธ์พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมีคนสั่งกันเพียบ
ใช่แล้ว
นะฮะสำหรับว่าต้นบางคนเขาก็ซื้อข้าวแบบอาทิตย์ละครั้ง
อืม อ่า
บางคนก็สั่งเดือนละครั้งเมื่อต้นเดือนนี้ก็สั่งเอาไปเซ็ตใหญ่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าใครต้องถึงคิวต้องสั่งก็สั่งได้เลยนะ
ใช่ก็ สั่งได้เลยเพราะว่าแคมเปญนี้นะฮะอั่งเปา in Love มีไปถึงวันที่14กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
อะไร in love นะ
อั่งเปา in Love
อั่งเปา in love เหรอ
ก็จะมี1ซื้อ1แถม2
อะไร
ซื้อ500แถมร่ม
เฮ้ย
นี่ไงแกไปดูในข้าวโต๊ะกระเรียนเนี่ยเขามีแคมเปญ
เอา
มาใหม่แล้ว
งั้นรีบโทรเลยนะครับนะหรือว่าใครที่มี
รีบโทรเลยจ้า
LINE แอดอยู่แล้วก็ไปถามได้เลยนะครับว่าเดือนกุมภามีโปรอะไรนะจ๊ะ
มีโปรอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
นะฮะ
ต่อเลยครับ
นะครับ มาที่นะฮะข่าวต่อมากันเลยทีเดียวนะฮะข่าวที่ 2ของเรา
ครับ นี่เลยครับเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปครับนะแล้วก็เครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปแล้วก็เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราแม่แจง
ซึ่ง นะครับเรื่องราวของการ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะของตัวแม่ของวงการแสดง
ใครอ่ะ
อั้มพัชราภาไม่ได้เล่นละครสนาน
ทำไมอ่ะเขาจะมาเล่นละครเหรอ
ครั้งนี้จะกลับ ใจแล้วเรียบร้อยนะฮะตอบตกลงแล้วเรียบร้อยก็คือแน่นอนที่สุด
เฮ้ย ใครอ่ะของใครทำ
ได้เห็น บทบาทของอ้ำ กับละครเรื่องเสน่ห์นางทางช่อง 7 HD
โอ้
ปีนี้แน่นอนนะฮะโดยนะฮะเขาเรียกว่าครั้งนี้เนี่ย คือใครจัดรู้ไหม
ใครเนี่ยอยากรู้เนี่ยแหละ
เอสุภชัยไง
ทุกว่าแล้ว
แต่ว่านางก็ไม่ได้บอกว่าจะตอบรับได้เลยนะเอก็เกี้ยวอยู่นาน
อ่า อ่า
มาเล่นเถอะอ้ำก็แบบลำไปลำมาไม่ยอมเล่น
อ่า ก็แบบว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาเล่น
อะไรอย่างงี้ แต่ครั้งนี้มาเล่นแล้วรู้สึกว่านางจะเล่นแบบบทบาทดีด้วยเป็นเล่นเป็นผีนะเสน่ห์นางเล่น
ชื่อคุณมากเลยอ่ะเหมือนเป็นแบบคงแบบเป็นนิยายเก่าทำรีเมคหลายทีแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะเออชื่อคุณมากเลยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งในครั้งนี้นะฮะ ก็มีนักแสดงรุ่นใหม่อย่างน้องนาวที่สานาถนะครับก็มาร่วมแสดงด้วยน้องนาวรู้จักไหม
อ๋อน้องนาว เอ๊ะน้องนาวที่เขาไปเรียนอยู่เมืองนอกไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ก็อาจจะกลับมาหรือเปล่ากลับมาเล่นแต่ที่สำคัญคือพระเอกเรื่องนี้เปิดตัวออกมาแล้วแกคิดว่าใครพระเอก
อืม อ่า เดี๋ยวนะนึกก่อน ตอนนี้ที่ยังอยู่นะ
อืม
และที่คิดว่าได้นะอ่านขอเรียงก็สามชื่อก่อน
อ่า
มิกทองระยะ
มาได้ประกบอ้ำ
ไมค์ภัทรเดช
สอง
แล้วก็ใครอีกคนว่าเดี๋ยวนะ
สุรบดินทร์สมบัติเจริญไหม
ใช่ทุยไม่ใช่ละ เฮ้ยแต่โหเฮ้ยผมไม่เคยเล่นประกบนางงั้นทำเป็นเล่นไป
อ๋อเหรอเคยเล่นกับอ้ำเหรอ
เออเคย
เล่นอะไรเป็นคนสวนกับ
ไม่ใช่
คนสวนกับเจ้านายอะไรเงี้ยเหรอ
นี่ต้องบอกว่าไปบอกว่าจะโดนจับแต่งงานด้วยกันเลยนะ
เหรอในเรื่องอะเหรอโอ้ยตายแล้ว
เออโธ่ทำเป็นเล่นไป
วิบากกรรมของอ้ำพัชราภา
<laughs> เดี๋ยวเนี่ยคิดดูว่าพระเอกตายเลยอะเล่นด้วยกัน
อ๋อเหรออ้าว
ไอ้อ๋อมอรรคพันธ์นี่แหละ
เอาอองกพันเนี่ยเหรอ
เออเดี๋ยวนะ อีกคนหนึ่งใครวะ
ใคร
เดี๋ยวนะ
คิดว่าถ้าใครน่าจะเหมาะกับ
มิกทองระยะก็แล้วไม้พัทรคือผมกำลังนึกถึงรุ่นที่มันน่าจะไปกันได้แล้วที่มันยังอยู่ที่ช่องทุกวันเนี้ย
มิก อ่า
เออใครวะ
ใครดี เวียไหม
ไอ้เวียหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วเหรอ
อืม
เอาเวียกลับมาอีกทีไหม
หรอไม่รู้อ่ะไม่รู้เราไม่แน่พี่เอก็จะไปคุยก็ได้เออเออ
อะไรเงี้ยใช่ไหมก็เด็กเด็กพี่เออยู่แล้วเนี่ยเวีย
ใช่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 เมื่อก่อนเป็นเด็กเขาอยู่แล้วเลยด้วยเหมือนกัน
เออ ใช่ นะฮะ
ใครวะอ่ะใครอ่ะผมเอาสองชื่อพอผมนึกคือคนไม่ออกละ
ไม่นึกไม่ออกนะผิดทั้งสองชื่อ
เออนึกไม่ออก ผิดด้วยเหรอเฮ้ยใครอ่ะ
ผิด และพระเอกที่ดิวแล้วเรียบร้อย
อ่า
ตอบปักตอบคำคือ
วิลลี่แม็กอินทอช
โอ้ยอันนี้เล่นเป็นพ่อแล้ว
<laughs> ใครอ่ะ
อนันดาเอเวอริงแฮม
เออแปลกว่ะ
เห็นไหม
คือไม่คือที่ไม่นึกเลยเพราะว่านโยบายช่องเจ็ดมาแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ย
เขาไม่เอานักแสดงนอกช่อง
นอกช่องถูกต้อง
แต่ว่าครั้งนี้เรียกว่าต้องปรบมือเลยเพราะว่าเปิดตัวแล้วเรียบร้อยอนันดามาเล่นเป็นพระเอกนะฮะ
อ่า
ละครเรื่องเสน่ห์นางฉลอง60ปีช่อง 7 HD นะฮะ
โอ้ แล้วต้องใช้ตังค์กันนิดนึง
ก็เอาหน่อยนะ60ปีเนี่ยก็ต้องเฉลิมฉลองกันหน่อย
กระตุ้นกันหน่อยนี่ตอนแรกบอกว่าเนี่ยคุณธันวาใช่วันที่เมื่อวันที่เราเพิ่งเจออยู่เลย2 วันที่แล้วเจอไอ้ธันวาอยู่เลย นะฮะ
ทำมาราศีธนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่นะไม่ใช่เขาไปไหนแล้ว <laughs> พี่เขาไปแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออ
เออ
ธันวาสุริยะจักร
อ๋อเหรอ
เออ
นะฮะ
แหมไก่ตาฟางมาเลย
นะฮะ
ธันวาศรีธนู
นะอย่างไรก็ตามแต่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามนะฮะปีนี้ได้ดูบทบาทของอนันดาอ้ำในเสน่ห์ด่าง
ครับก็คงถ่ายกันประมาณสักครึ่งปีได้อะแหละนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่ว่าไม่รู้ละครมันกี่ตอนนะเขาก็เลยเออมาเล่น
ก็อาจจะ 20 ตอนอะไรอย่างเงี้ยนะมั้ง
ไม่ถึงละมั้งเดี๋ยวนี้เออ
เหรอ 2 ตอนจบแล้วกัน
ก็อาจจะอย่างนั้นก็เลยมาเล่นกัน เมื่อก่อนนะ15
อ่า
ถ้ากลางคืนนะ
อ่า
15ถ้าเป็นตีว่าเป็นเย็นก็เท่ากับ30แต่ผมว่าประมาณนี้ไม่เกินหรอก
แต่อ้ำเล่นอาจจะแบบ ใช่ว่า20แหละประมาณกับกลม
ผมว่าไม่ถึงผมว่าไม่ถึงเพราะว่าถ้ายาวขนาดนั้นนางอาจจะไม่เล่น
ๆอ๋อเหรอ
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ถ้าเกิดเงินถึงไงตอนละล้านอ่ะ
เออ
ตอนละล้าน
ไม่จ่าย
ไม่จ่าย เดี๋ยวจะไม่จ่ายอ่ะตอนละหมื่นกันแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่สุภาพไม่จ่าย
อาจจะไม่จ่าย
ใช่
อ่ะ
เออมา
นะฮะ
น้องอาร์มซ่ามาทักทายด้วยนะครับบอกว่ารอดูเลยครับพี่อาร์มพัชราภาแต่ว่าขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะได้ค่ะโอเคสีฟันด้วยนะลูก
โอ้ยนี่เขาบอกเลยนะเขาอาบน้ำแล้วตื่นตั้งแต่ตี
ค่ะ
3มาอาบน้ำรอดูพี่อ้ำพัชราภาเลยนะครับ
อุ้ยตายแล้วนะฮะอ่ะโอเคขอบคุณด้วยกับแม่แจงครับ
มา นะ เป็นข่าวนะครับบันเทิงข่าวนี้น่าสนใจเลยเหมือนกันผมก็อยากรู้จะออกมาเป็นยังไงเลยด้วยนะฮะ
นะฮะอ่ะ
นะครับ
ขอขอบคุณด้วยครับกับ
ใช่ครับข่าวที่2นี้เลยนะครับกับแม่แจงครับนะเครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปคุณค่าสมุนไพรเพื่อสุขภาพตราแม่แจงครับผมนะสำหรับข่าวที่2ของเรานะครับ
นะฮะ ครับนะฮะอ้าว
มาข่าวท้ายของเราในวันนี้เลยด้วยครับแน่นอนครับนี่จากไทยเชฟของเรา
ใช่แล้วนะฮะหลังจากที่เราได้มีกิจกรรมนะครับเรื่องราวของไทยเชฟที่ให้คนฟังของเราเนี่ยเวลาไปเจอไทยเชฟร้านไหน
ยังไงอ่ะ
ให้ไปถ่ายคลิป
ร้านที่ทุกร้านเลยไหมร้านที่เขาขายอยู่หรือว่าร้านที่เขาขายไทยเชฟแบบว่าให้คนเอาไปทำอีกทีนึงหรือว่าเป็นร้านที่แบบเขาใช้ไทยเชฟปรุงอาหารเลยด้วย
ที่มีไทยเชฟ ไม่ใช่ร้านที่ขายไทยเชฟเลยเป็นร้านเบเกอรี่ร้านสะดวกซื้อ
อ๋อ
ร้านอุปกรณ์ขายเครื่องปรุง ไปเจอมา
อุ้ยผมกระซิบให้เลยคุณผู้ฟัง
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้ร้านนี่แถวแถวเนี้ยแล้วแถวแถวที่ผมเห็นกับทุกที่เลยนะไอ้ตอนที่ผมแบบเตรียมไปขายไอ้พวกอะไรขนมปังหน้าหมูหรืออะไรผมเห็นไทยเชฟนั้นเลยนะ
ฮะ อะไรเงี้ยคุณไปแกไปซื้อที่ไหน
ก็เนี่ยร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่
อะไรอย่างเงี้ยมีหมด
เดี๋ยวนี้มีหมดไอ้หรือขายพวก
อ่า
packaging ขายถ้วย
อ่า
ขายซองขายห่อขายอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไปเลย
นี่
มี
นะฮะอ่ะ
เขายังไงต่อ
ก็คืออย่างนี้ก็คือเขาก็ให้ถ่ายแล้วปรากฏว่ามีคนร่วมสนุกกันเยอะเลยแล้วก็เอาไปโพสต์คือถ่ายคลิปเสร็จปั๊บเนี่ย
ถ่ายคลิปบ้าง
แล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียของใครของมัน
ว่าเจอไทยเชฟเงี้ยเหรอฮะถ่ายเป็นวิดีโอ
เจอแล้วนะคะสวัสดีค่ะเนี่ยอยู่ร้านเจ๊จงนะคะเจ๊จงตลาดสะพานใหม่มีไทยเชฟขายแต่ อย่างนี้ไป
โอ้ตลาดโอ้ตลาดอย่างเงี้ยตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่เนี่ยมีแน่ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ไปถ้าเกิดไม่รู้แหละถ้าเกิดเจอร้านไหนขายก็ถ่ายคลิปมาแล้วก็ไปลงในโซเชียล
ก็คือถือแล้วก็ถ่ายเลยแล้วลงแล้วมันต้องมีแฮชแท็กอะไรไหมฮะ
ก็แฮชแท็กไทยเชฟแฮชแล้วก็เอ็กคนลูกทุ่งนะฮะก็มีคนส่งเข้ามาเยอะมากปรากฏว่าไทยเชฟตัดสินแล้วฮะวันนี้
เอา
4คนผู้โชคดี
เอา
ที่จริงเขาประกาศกันมาเล่นกันมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เอาจริงเหรอ
คนส่งคลิปคนไปโพสต์คลิปมาแบบเยอะมากแต่ว่าเขามีทุกเดือน
ไม่ทัน ไม่ทัน เอาจริงเหรอ
เขามีทุกเดือนเดือนละ4รางวัล
เอาเดือนหน้าเอาใหม่นะไปหาที่รอไว้เลยนะใครที่กำลังฟังอยู่นะใครยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ขายต้องซื้อของเข้าร้านต้องซื้อของไปตลาด
อืม
หรือบางคนไปเปิดร้านขายเนี่ยต้องไปซื้อถ้วยซื้อส้อมจิ้มซื้อไอ้ร้านอย่างนั้นแหละมี
อ่า ใช่นะฮะผู้โชคดี4คนมีใครบ้าง คุณสนุปปี้นฤมลฮะ
คุณอะไรนะ
คุณสนุปปี้นฤมล
<laughs> คุณสนุปปี้นะหรือบนชอบชื่อจัง
แล้วก็มีคุณทาดิเกรด
คุณทาดิเกต
นะฮะแล้วก็มีคุณ อะไรวะเนี่ย มี่เอียนนน
คือเป็นชื่อตามเพจหรือ Facebook ของเขาอะนะ
นั่นแหละที่ก็แบบ
บางทีเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษ
มี่เอ็นนนคุณนนแล้วกัน
สะกดมา แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือ
ยายแต๋ว
ยายแต๋วอันนี้ภาษาไทยก็เลยอ่านได้
เดี๋ยวเราไปโพสต์ชื่อไว้
คุณ มี่เอียนนท์
นะฮะไปโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจของคนลูกทุ่ง
แปลว่าไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติสามารถร่วมสนุกเล่นได้กันหมด
ใช่นะฮะ
นะฮะ
รับรางวัลนะฮะแล้วก็ติดต่อรับรางวัลในที่ inbox ของเพจคนลูกทุ่งได้เลย
อ้าวนะมาเตรียมไปเลยนะจ๊ะรับรางวัลกันได้เลยจ้าสำหรับผงปรุงรสตาไทยเชฟนะครับ
นะฮะ จ้ะ มาถึงช่วงเวลาของ อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจตกันหน่อย
อ่ะ
วันนี้พาไปที่ห้างฟินิกซ์นะฮะร้านเส้นสายปลายจวักมีอะไรอร่อยบ้าง
ไป
อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจต
อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจตวันนี้นะคะ มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกหอมมาติดจมูกเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูที่ร้านนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
ผมชื่อวีรพลครับ สวัสดีครับ
อยู่ร้านอะไรคะ
อยู่ร้านสิ้นสายไปจวากครับร้านผัดไทยค่ะ
อ๋อเส้นสายปลายจวักนะคะ เป็นร้านผัดไทย ผัดไทยที่นี่มีหลายเส้นให้เลือกไหมคะ
มีสองอย่างครับ มีวุ้นเส้นกับเส้นเล็กครับ
แล้วเมนูอะไรที่อยากบอกต่อและขายดีที่สุดคะ
ตอนนี้มีเมนูผัดไทยกุ้งสดกับผัดไทยทะเลครับขาย ดีที่สุดครับ
เพราะอะไรคะคนถึงเลือกเมนูนี้
เพราะว่ารสชาติอร่อยค่ะ คุณลูกค้าบอกว่ารสชาติเข้มข้นแล้วก็ ไม่หวานเท่าไหร่ก็ดีแบบนี้ครับ อร่อยสุดยอดกับบอด07
อร่อยสุดยอดกับบอสสมเจต สนับสนุนโดย
ไทยเชฟเขย่าคลุกโรย เข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอะ หาซื้อได้แล้วที่ไทยเชฟออนไลน์ Shopee Lazada และร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป
อร่อยสุดยอดกับบอร์ดส้มเจ็ดนะฮะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลานี้
นะฮะ เรียบร้อยนะฮะนะครับเอ้าเดี๋ยวส่งต่อให้กี้ต่อเดี๋ยวให้กี้ประกาศรายชื่อคนที่จองทัวร์
ครับ
Summer Splash มาแล้ว
ขอดูหน่อยเถอะจะ
15 คนแล้วนะ
ได้รู้ว่าแล้วไปทั้งหมดกี่คนครับ
20
เฮ้ยจริงเหรอครั้งนี้ได้แค่20เองเหรอ
20 เพราะว่าพี่นายเช็คห้องแล้วห้องเต็ม
ทำไมอ่ะ ก็ไปอยู่ที่อื่นดิ
อะไรนะ
ก็ไปอยู่ที่อื่นดิ
ก็นอนข้างๆแพอะไรเงี้ยเหรอ นอนในห่วงยาง
ปกติ30ก็ไม่พอบ่นกันอุบอยู่แล้วว่าเนี่ยมาอยากจะมาด้วยอีกนี่20เองเหรอ
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหเอานะเอาให้ทันแล้วกัน
เดี๋ยว ให้ทันแล้วกันนะรีบเลย
นะใครที่กำลังหรือว่าคุณผู้ฟังนะครับใครที่ไม่เคยไป อยากให้ไป
เดี๋ยวแกไปเมาส์อีก2
ดูสักครั้ง
ชั่วโมง
เอาไปนะ
2 ชั่วโมงนี้เอาให้เต็ม5 คนนะ
โอมาเลยนะครับ
5คนสุดท้าย
นะเดี๋ยวไปดูว่ามีใครกันบ้างนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ขอขอบคุณก่อนเลยด้วยนะครับในช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าว
จ้ะ ครับ
วันศุกร์ที่6กุมภาพันธ์2569เจอกันใหม่วันจันทร์หน้า
ใจแล้วจ้ะ
นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
บ๊ายบา ย